มาแล้วครับลำแพนมาตรวจงานแล้ว
โทรศัพท์เพิ่นบ่ได้เอามา
ลำแพนมาตรวจสวัสดีครับเธอลงไปใส่มาเสา มันเขาบอกว่าสอบเต้น มันใส
กับแม่นาง
มาตรวจ ลำแพนจะมาเก็บสวยแล้ว
ถึงบ่มา
ลำแพนมาเก็บสวยแล้ว
แม่เพิ่นมาส่งเตี๋ย
เออ
ไปละเตี๋ย
ยัง
อืมว่าจะก็อีใหญ่ๆไปนำมันสิไปหาปอนยามจังได
เออ
เอา พูดแล้วก็สิไปหาบเอาตอนไปส่งเขาพุ่นแล้วไปส่งแอดมินพุ่นแล้วจังค่อยสิเอานางกลับมานำ
มื้อเศร้าเหรอ อืมมื้อเศร้า
ไปพอกันอยู่มอขอเลย
พอดีแอดมินมาพร้อมกันบ่บัด
บอกเอ็มมินมาหาโมงแรงพุ่น
บอแล้วแอดมินมาหาโมงแรงหนูก็สิพาอีหล่ากลับมาตัว
อืม
ก็จังค่อยสิไปซื้อของใหม่
นางสิมานำ
โอเค
น้องเลยนะ
โอเคป่ะ
เอาไหมเนี่ย
เออ
นี่ไงเนี่ยขนมเนี่ย ขนมใครเนี่ย
นี่ไหม
ไปไปเปิดเฮ้า
พี่กุ้งขอถุงใหญ่นะ
น่า ถึงแล้วบ่มีพลาด
เอา ย่ายหวานแล้วเอาแต่กุญแจมาให้
บ่เคยพลาดเลยเรื่อง
ย่ายหวานแล้วเอากุญแจมาให้
มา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 
ยืมกับกูนะ
อร่อยอร่อยกุ้งเนี่ยเซ็ตเก่าเนาะไม่ออก
หาถุงใหญ่กัน
จักเดือนเราบ่ได้เปิด
เอาโมเมนต์มันจะปิดวงคุณเตี๋ย
แม่นบ่
ถ้าเปิดวง
ก็มาหกศูนย์พี่น้องมาหกศูนย์
เลขไหนของเจ้า
โอ้ย เลขล่าวติมื้อแรง
มักเล็กเล่าหกศูนย์พี่น้อง
เจ็ดศูนย์เก้า
มักหกศูนย์
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เก้าหนึ่งลุ้นลาวขอบคุณมากค่ะ บ่มีเงินซื้อดอกหามือซื้อ
อุ้ย มามาลำแพนมาเปิดเร็ว
ไม่เอาลุงกันแบบนี้
ถุงเซเว่น เอาปากกาออก ไปกินข้าวแรงมาล่ะ มันยังเมี่ยงเมี่ยงเลย
คิดว่าหลายบ่
คิดว่าหลายบ่ กันทางของของน้ำเล็กหน่อยก่อน
อู้มาเร็วกินหน่อยขอกินหน่อย โอ้โห
แทบซอกบ่
แทบซอก เอา
ตู้นี่มันซักพี่ตัว
เอาติ
ตี
อู้ อู้ ป๊าด อู้หลายเติบเลย เป็นธุรกิจนี่ก็น่า
แนวห้องนี้
หลายเติบเลยเออใส่ถุงหน่อยยายใส่ถุง
โอ้ยเจ้ากระเป๋าอยู่ไหนนี่มา ห้อง
กี่ตู้เนี่ยสามตู้เหรอ
แม่น
อันนั้นตู้ใช้ไม่ได้เหรอ
แล้ว
อืม
ตู้ไห หลายโอ้นี่
ตู้พี่มึงเบียร์เห็นบ่นี่เรียนค่ายเพีย
ใส่ความรุนแรงอยู่
ต้องใส่ความรุนแรงขนาดเนาะ เยอะไหมอันนี้เยอะไหม โอ้ สุดยอดเลย โอ้นี่ก็เปิดง่ายแท้
แก่งเอาถุงไม้แก่ง
หนัก
อืม
เห็นหนังมันข้างอันนี้ลงนั่นน่ะ เห็นปะ
ข้าง
มันข้างมันติดนี่นี่นี่เห็นบ่มันเหรียญมันข้าง
แย่ออก
มันลงยังไงเขามาเบิ่งมือ ไอ้สามมันไม่เห็นทีเดียวเลย กับประกอบมันบ่ลงดอก
พ่อกุญแจพ่วงดำให้หนูแน่
นักเติบเด้อ ได้หลายอยู่เด้อนี่ อันนี้
บ่ลงจังยังค่ายยังยังเป็นยังบ่
นี่เป็นไงเหรียญ
คุณน่ะ
หลายเหรียญ
เหรียญเต็มอยู่น่ะ
อืม
นี่มันค่า
บ่ลงหรอก
ให้เขามาเบิ่งมือน่ะ เนี่ยแต่แค่ลงดูเหรียญนี่มันลงบน เนี่ยเหรียญนั่นเนี่ย
บ่ลงบ่ออกเดี๋ยวมือไหนสร้างเขามา
อืมปรับปรับออกไปเลย
หมดสาย
ของใครอ่ะ
มันทำไมนี่
นี่อีกตู้นึงตู้นี้มันใส่ได้บ่บุคุณแย่งตู้นี้มันใส่ได้บ่
ใส่ได้แต่ว่ามันหย่อนเหรียญมาลงเสื้อ หย่อนเหรียญมาลง หย่อนเหรียญมาลงเอาขอ
มาไปถือเอาเลย
ข้างสามตู้ตัวนี้
มาถือเอาเลยนี่ มาถือเอาเลยเนี่ย
ตู้นี้มันได้ใส่จักเทื่อบ่
บ่เลี้ยว
มันใส่บ่ได้เทื่อนบ่
บัว
เปิดเบิ่งก่อน
เปิดเบิ่งก่อน
ทีนี้ใส่บ่ได้กระโดดแล้วก็ปีว่าหันแล้ว
เครื่องละหลายหมื่นเดะเนาะหมื่นกว่าบาทบ่
เด็กขึ้นขึ้นได้บ่แล้วตู้นี้ห่างบ่ทันได้จักเที่ย
แม่น มันบ่ได้ใช้ใช้สาม
บ่ทันได้ทุนดอก <laughs> ก็สิเพเบิดแล้ว อืม
ไปหิวเมีย <laughs> หิวได้บ่ขี่จักรยานเมียรถน่ะเมียบวช
แผนกเก็บ แผนกเก็บ
เพิ่นสิกินข้าวแล้วเนาะ พี่กุ้งเอา
รอแล้วรอแล้ว
พี่กุ้งเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเขาจะสร้างมากเดี๋ยวหนูไปส่งแอดมิน
รอแล้ว
เขามาหาอย่างเงี้ย
เปิดตู้เด้ซ่อมตู้เด้
ไปเฮาเมื่อ
ตายเอาแต่อันนี้ก็ได้ดอกไส้หนาตะแกรงรถเอา
มาขึ้นเวทีเร็ว ขึ้นเวที ขึ้นเวที ไป
ไปขึ้นไปขึ้นเวทีขึ้นนั่งนานอ้าวก่อนดีดินัดเป็ดจะพาไปเฟ่แล้วขี่รถไปเฟ่แล้วกันจะไปเฟ่
ไปเต้น โอ้ไปเซเว่นเซเว่นเซเว่น
ไปรถหลานแย่หวานไปเลยไปเลยหลานแย่หวานไปเลย
เฮ้ย บ่เอาบ่เอา
มันดาคือเป็นดำดำ
<laughs>
เกือบกระใส่บ่ถือทาง
โอ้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 
ตายละยาแอวยาย
ตาย
แอวยายตายเนี่ย
<laughs> เอา
นี่ลงนี่เอาลงลงลง ลงยายไปซื้อหามเนี่ย ช่างเลย อะไรหนาอย่างยกมือขึ้น
โอ้ยเอาเนาะเอาเอาซะได้บ่
เอาแห้งเฮาว่าเอาครับ เอา เอาเฮ็ดได้ไหมเนาะ
สิได้เมื่อนอนแล้วล่ะ เพราะว่าอั่น มื้อตื่นแต่เช้า ไปขอนแก่น ฮอดแลงพู้นแหล้วมื้ออื่นนี่ บ่เห็นกันหมดมื้อละเรามื้ออื่น โอ้ยหลาย กับบ่ปานใด เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ ก่อนนอนคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยลาวกันเยอะๆนะจ๊ะ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วโอ้ลำแพนแซงแล้วโอ้ เก่งมากเลย อ่ะพอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ